สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้พบกับเฟิร์นเกษราเองนะคะ ช่วงโควิดนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนอยู่แต่บ้านนะคะ เฟิร์นจะพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เฟิร์นชื่นชอบทำนะคะ แล้วเชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่รู้นะคะ นั่นก็คือการวาดรูปนั่นเองค่ะ
เห็นลุคเซ็กซี่ของเฟิร์นเกษราที่ขยันโพสต์ลงในอินสตาแกรมอยู่เป็นประจำ หลายคนคงยังไม่รู้ว่าอีกหนึ่งความถนัดของสาวคนนี้ คืองานด้านศิลปะค่ะ โดยเฉพาะการวาดรูป เฟิร์นมักจะใช้เวลาว่างจากกองถ่ายละครเตรียมกระดาษดินสอและสีสร้างสรรค์ผลงานตามความชอบและจินตนาการของตัวเอง
ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น คู่กัน
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เฟิร์นได้ฝึกสมาธิ และทำให้จิตใจผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีค่ะ
เฟิร์นก็จะมาโชว์ผลงานที่เฟิร์นเคยวาดไว้นะคะ จะเป็นรูปน้องยิ้มนะคะ แล้วก็นี่เป็น ต้นไม้กับทานตะวันนะคะ การวาดรูปนะคะเฟิร์นว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยให้ทุกคนฝึกสมาธินะคะ แล้วก็ยังทำให้เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกสดชื่นในการวาดรูปด้วยนะคะ จริงๆแล้วเฟิร์นก็ไม่ได้เป็นคนวาดรูปเก่งแต่ว่าเฟิร์นก็ใช้เวลาว่างตรงนี้ฝึกฝนนะคะเฟิร์นว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้ตอนว่างๆนะคะยังไงก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นผลงานของเฟิร์นต่างๆ หรือว่ารูปนี้ที่ระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปติดตามได้ใน Instagram เฟิร์นเลยค่ะ ยังไงก็เฟิร์นขอฝากติดตามผลงานละครที่เฟิร์นกำลังถ่ายทำตอนนี้นะคะ เรื่องสามีชั่วคืน แล้วก็นางสาวส้มหล่นนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาพบกันต่อช่วงหน้าค่ะ กลับมาช่วงนี้มีความสนุกจากละครเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
ส่วนคทาสิงห์คืนนี้ตามมาดูเบื้องหลังสุดชุ่มฉ่ำกันค่ะสองสาวปูเป้เกษรินและตาลกัญญามาถ่ายทำฉากอาบน้ำตก ซึ่งตอนช่วงที่ถ่ายเป็นช่วงอากาศหนาวก็เลยจะเห็นทั้งคู่หนาวสั่นกันอยู่ไม่น้อย แต่เพื่อแฟนๆทุ่มเต็มที่ค่ะ
ปูเป้เย็นไหม
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลยเหรอ จริงเหรอ
พอแช่ไปเรื่อยๆมันก็มันปรับได้ค่ะแต่ว่า
ปูเป้ดูชิลมาก
พี่ตาล
พี่ตาลน่ะดูหนาว
ควันออกจากตัว ควันออกจากตัวไม่ได้แช่น้ำร้อนนะคะคุณผู้ชม แช่น้ำเย็นจนควันออกจากตัว
อุ่นขึ้นไหมอ่ะ อุ่นเนาะ
ยังมีอีกหนึ่งฉากที่พลาดไม่ได้เมื่อตาลหายตัวไปจากน้ำตก และพระเอกอย่างแบงค์อาทิตย์ต้องรับหน้าที่ตามหาบอกเลยแบงค์โชว์เท่กระโดดลงน้ำดำผุดดำว่ายอยู่นาน สุดท้ายก็เจอสาวนุ่งกระโจมอกส่งสายตาหวานอยู่ตรงหน้า ยังไม่พอนะคะ เจอสาวตาลหวานเสน่ห์ยั่วยวนกลางน้ำจนแอบมีมุมเลิฟซีนเบาๆให้เห็นอ้าวอ้าวไตรเกิดหวั่นไหวเคลิ้มไปกับเสน่ห์ของรังสีมาหรือเปล่า แล้วถ้านางเอกมาเห็นจะเป็นยังไงรอติดตามกันคืนนี้ค่ะ
เหมือนแกล้งทำเป็นจมน้ำเราก็มาช่วยเสร็จแล้วก็
ไม่ได้แกล้งซะหน่อย
หาไปทีนึงก็จมน้ำคือเราเขาก็เป็นเจ้านายเราเขาเป็นลูกเจ้านายเราเราก็ต้องแบบทำตามหน้าที่เป็นแบบว่าคอยดูแลเป็นบริการอะไรเงี้ยครับผมเนี่ยโอ้ยน้ำสบายจังตัดไปที่ตาลสั่นสั่นใหญ่เลย
โอ้หนาวมากเลยน้ำเย็นมากเลยอ่ะ
กระแสน้ำแรงมากแรงมากจริงพอดำไปปุ๊บแทนที่ผมจะพุ่งไปใช่ไหมผมไหลมาอย่างเงี้ยแต่รับรองว่าค่ายพี่เวอร์ถ่ายออกมาภาพสวยแน่นอนครับ
นี่
ทิ้งท้ายก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฉีดวัคซีนแล้วทุกคนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เบกินเบกิน
เบกินเหรอ
เบกินเบคอนบวกเทียมเบคอนบวกเทียม
ฝีมือมุกดา เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah. อยากให้